นี่คือสถานการณ์น้ำของจังหวัดน่านที่ผ่านมา โดยเริ่มจากเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2567 เวลา 7 นาฬิกา มีผู้นำชุมชนแห่งหมู่บ้านหนึ่งได้รายงานสถานการณ์น้ำที่มีปริมาณสูง เนื่องจากมีฝนตกหนักต่อเนื่องกันอย่างทั้งคืน จึงทำให้ปริมาณน้ำสะสมมีจำนวนมากเกิดทะลักพื้นที่ แล้วก็ได้รับความเสียหายแก่ชุมชน
พญาแก้วอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับ อยู่ตรงสะพาน ข้ามแม่น้ำกรนะครับแม่น้ำสาขาของแม่น้ำน่าน จุดสะพานบ้านม่วงหมู่ 7ตำบลพญาแก้ว ข้ามไปบ้านงิ้วหมู่ 9ตำบลเชียงกลางนะครับขณะนี้ เนื่องจากว่ามีฝนตก ต่อเนื่องจากเมื่อคืนนะครับขณะนี้น้ำได้ทะลักขึ้นมาบนสะพาน ผิวทางจราจรทั้งหมดแล้วนะครับ รถทุกชนิดนะครับ งดผ่านงดใช้เส้นทางโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะเกิดอันตรายได้ สถานการณ์ตรงนี้ยังมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ดูนะครับระดับน้ำนะครับในพื้นผิวจราจรนะครับ ไปข้างหน้าคือทางไปบ้านงิ้วนะครับสารห่วงแจ้งนะครับ น่ากลัวมากนะครับที่ทะลักมานะครับที่ฝั่งนี้เป็นฝั่งบ้านม่วงนะครับ รถคันเล็กนะครับไม่สามารถสัญจรได้นะครับผู้ที่อยู่ ทางใต้แม่น้ำนะครับก็ระมัดระวังสัตว์เลี้ยงนะครับเก็บสัตว์เลี้ยง ไว้บนที่สูงโดยด่วนนะครับ
มามีเสียงแจ้งเตือนภัยสถานการณ์จากอำเภอท่าวังผา แจ้งเตือนประชาชนว่าเกิดสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากให้ประชาชนเตรียมรับมือกับอุทกภัยในครั้งนี้ ให้เก็บข้าวของ แล้วก็เคลื่อนย้ายสิ่งของที่มีค่าและจำเป็นออกจากพื้นที่เพื่อรองรับการไหลเวียนของน้ำปริมาณมากขณะนี้
ต่อไปนี้เป็นคำเตือนเมื่อฝนตกหนักมีปริมาณมากซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอุทกภัยมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยและบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงจึงขอให้ประชาชนรับทราบและเตรียมตัวอพยพไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ปลอดภัยโดยด่วน
พูดแล้วนะ
พูดแปลว่าอะไร
พูดจะล้ม
ลอยเข้ามาลอยเข้ามาลอยเข้ามา เข้ามานี้ เข้ามานี้ ได้คนเนาะ เห็นคนได้แล้วยัง
กลับไปดูสถานการณ์ต้นน้ำอย่างทางอำเภอทุ่งช้าง ซึ่งต้องบอกว่าสถานการณ์ที่ทุ่งช้างเป็นต้นน้ำเป็นต้นทางน้ำที่จะต้องไหลผ่านไปยังอำเภอต่างๆ ดูว่ามีปริมาณมากและรุนแรงขนาดไหน ถ้าระดับน้ำต้นน้ำมากขนาดนั้น ปลายทางไม่ต้องพูดถึงเลยว่าจะมากและรุนแรงขนาดไหน
โอ้ยต้องให้เขาได้
เดินทางปลอดภัยกันนะ
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำเนื้อหาดีๆออกมาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ